เราอยู่กันที่แหลมเจริญซีฟู้ดนะคะ สาขาเอกมัยนะคะ มันกุ้งควักออกมาดูดิ ฉ่ำวาวมากปะ
เหมือนเป็นแอ่งอะ แล้วคือเขาย่างแบบดีนะไม่แบบไม่เหนียวไม่แห้งเกินไปอะ
อันนี้จะมีถั่วด้วย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับแท็บอีกแล้วนะคะ นี่ช่อง Tabbii.K แท็บอยู่ร้านซีฟู้ดร้านโปรดแท็บเคยไปรีวิวมา 2 รอบแล้วที่ระยองนะคะ แต่เขามาเปิดใกล้บ้านแท็บมาก ๆ เลยทุกคน วันนี้เราก็เลยต้องมาลองว่าแบบจะเหมือนต้นตำรับที่ระยองหรือเปล่า เพราะว่าร้านเนี้ยไม่ว่าจะไประยองกี่ครั้งนะคะ แท็บก็จะต้องแวะทุกคน เพราะว่ามันอร่อยจริง ๆนะคะ วันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวนะคะ เรามีแขกรับเชิญพิเศษสุดๆ ไม่ได้เข้าช่องแท็บมานานแล้วนะคะ ยังไม่ตายเนอะนางยังอยู่นะคะ มาเลยค่ะ มิสแกรนแนะนำตัว
โอ้ย สวัสดีค่ะดูดิวเองนี่ค่ะวันนี้ก็ยังไม่ตายค่ะ
<laughs> วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่แหลมเจริญซีฟู้ดนะคะ สาขาเอกมัยนะคะ เวิร์กนี้เป็นเวิร์กที่แบบจอดรถง่ายมาก จะมีแหลมเจริญอยู่ด้านหน้าเลยนะจ๊ะ ร้านนี้บอกเลยว่าคุณแม่แอบมากินก่อนแทบแล้วจ้ะงั้นเราต้องมาถ่ายนะคะ ไหนๆเขาก็มาเปิดใกล้บ้านแล้วอ่ะมาเข้ามากันเลยค่ะ
ยกทะเลมา
คุณดิว
ค่ะ
พาเข้าไปชมหน่อยเร็ว
Open the door please
มีของขายด้วยจ้าขนมนะคะ
นี่ signature เขาบอกว่าเป็นบาร์นะคะ กินเสร็จแล้วก็มานั่ง chill ต่อได้เลย อันเนี้ยเป็นที่ที่หนูรู้สึกว่าชอบมาก
ดูสภาพก่อนค่ะ ก่อนที่จะไปกินน่ะ ดูสภาพก่อนค่ะ ดูหน้าเธอนะจ๊ะแล้วหน้าฉันเต็มนะคะ เมื่อคืนไม่ได้ไป drink ดังๆนะคะ พาชมโซนของฝากก่อนนะคะ ก็คือเขาได้ inspiration มาจากร้านที่ระยองเขาบอก ซึ่งตรงนี้เขาก็จะมีเป็นห้องๆนะคะ จะเป็นห้องระยอง ห้องประมงนะคะ ห้องสุสาครนะคะ แล้วด้านหลังภาพด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น inspiration จากจังหวัดต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมก็จะมีห้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เขา
นี่นะคะ
นี่ค่ะนี่
เราสามารถดูปิ้งย่างได้เลยนะจ๊ะ นี่เมนูของเขานะคะ น่ารักมาก อันเนี้ยคือไปทุกครั้ง สั่งทุกครั้งจำได้ไหมดิว
ใช่ปลากระพงทอดน้ำปลา
เธอได้ไปกินกับฉันปะที่สาขาระยอง
ครั้งเดียวโอ้ยไม่
รวมทะเลเผาอันเนี้ยก็คือต้องสั่งอีกเมนูหนึ่งก็คือนี่ปลาหมึกวงคั่วกระเทียมพริกไทยนะคะ อร่อยมาก สั่งทุกครั้งก็คือหมึกไข่นึ่งมะนาวนะคะเมนูนี้ก็คือเด็ดจริงหมึกไข่จริงนะคะอ๋อฉันรู้อันนี้คือฉันสั่งตลอดจ้าหอยจอปูก็คือซื้อกลับบ้านด้วย นี่เรามาดูเขาย่างกันดีกว่านะคะ เขาย่างน้องๆกันตรงนี้เลยจ้า
สงสารน้องเขาจัง
แล้วมึงแดกไหม
แรก ใจบุญเอออ้ออารีไงแม่เพราะน้องเขามองเราแบบเหมือนแบบโอ๊ย โอ๊ย หอยใหญ่ด้วยนะนะเป้งเลย
ก่อนกินข้าวนะคะทุกคนเราก็ไม่ลืมที่จะกินเนี่ยค่ะอมรี SS นะคะคุมหิวอิ่มไว block burn ไขมันและแป้งที่สำคัญนะคะช่วยเรื่องการลดโซเดียมไม่ต้องห่วงเรื่องการกินเค็มกินผงชูรสอะไรทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะทำให้เราตัวไม่บวมหน้าไม่บวมนะจ๊ะหลังกินข้าวนะคะกินก่อน15 นาทีนะคะซึ่งบอกเลยว่าที่ไม่ได้โฆษณาใน YouTube เยอะเพราะว่าหลังๆอ่ะของมันหมดตลอดตอนนี้ก็คือหมดสต็อกนะคะแต่ว่าให้ไปตามได้ตาม
ทำไม่ทัน
IG
เพจ
ของ Amari Thailand นะคะไม่ใช่ Amari SS นะ Amari Thailand ตอนนี้ย้ายไปขายหลักที่ Amari Thailand แล้วก็ไปขายหลักที่ TikTok โปรโมชั่นแบบจัดเต็มมากๆนะคะใครที่อยากได้นะคะถ้าขึ้นช่องทางซื้อไว้แล้วตอนนี้นะคะกินตอนนี้ก็คือต้องสวยชาตินี้นะจ๊ะอย่ารอนะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวสั่งอาหารก่อนนะคะแล้วมาดูกันว่าวันนี้แท็บสั่งอะไรบ้างบอกเลยจัดเต็มจริงๆนะคะใครที่ชอบดูซีฟู้ดคลิปนี้ได้ดูแบบเต็มๆอ่ะโอเคจ้ากินสวยขึ้นมาทันทีเลยเมื่อกี้แบบกินแบบอร่อยมาก
สวยชาตินี้ แต่เดี๋ยวเขารู้ทันนะ
เดี๋ยวนี้มันรู้ทันนะ
เดี๋ยวนี้เขารู้ทันนะ
มันบอกว่าเดี๋ยวออกช่องฉันแล้วแบบไม่สวย
เดี๋ยวไม่สวย
ปลากระพงทอดน้ำปลาซึ่งเขาจะเสิร์ฟพร้อมมายำมะม่วงจะเป็นออเดิร์ฟนะคะของแหลมเจริญนะคะซึ่งจะมียำปลาข้าวสารนะคะทอดมันนะคะห่อหมกปลาอินทรีแล้วก็ปลาหมึกแดดเดียวค่ะว้าวมาแล้วค่ะอาหารทั้งหมดของเรานะคะเยอะมากเริ่มแรกเราก็ต้องกินออเดิร์ฟก่อนป่ะคุณดิวเพราะว่าเขาบอกว่าอันเนี้ยคือรวมของอร่อยนะคะอ่ะ
ยำมะเมียว แน่นอนค่ะ อร่อยที่สุด ขอบคุณนะคะ
อันนี้จะเป็นห่อหมกปลา
อินซี
ไม่ผิดแล้ว
แล้วเขาทำเล็กๆน่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่
พอดีคำ โอ้
อร่อยมาก
รู้ตัวทีเขารสมากเลยอ่ะหนูชอบ
กะทิหวานมาก
แต่เดี๋ยวทุกวันนี้ลูกกินได้แค่นิดเดียวนะคะนิดเดียวหมดร้านค่ะ จบเลย
อุ้ยอร่อยอ่ะแล้วเป็น portion ที่พอดีกินประมาณ4 คำอุ้ยยังมีอันนี้อะไรคะ
อุ๊ย ว้ายมีหมาล่าด้วยเลิศ
หอยอันนี้ย่างหม่าล่านี่ย่างเนยสมุนไพรโอเค
มาละ ประเทศจีนมาละ
มาแล้วค่ะอันนี้ก็คือแกงส้มไข่ปลานะคะคุณแม่ชอบมากที่แหลมเจริญก็คือแกงส้มดีมากให้ดูไข่ปลาคือแบบ
อร่อยนะ
แกงส้มเข้มข้นมาก ถึงเมนูต่อไปนะคะชอบมากๆมากๆใครดีอะไร
นี่
โนจ้ะหอยจอปูเวลาไประยองเนี่ยก็คือจะต้องซื้อกลับบ้านนะคะปูมันแน่นจริงๆ
สั่ง บ้าน มันจุยซี่เบาๆนะเนี้ย
ดิวดิหอยจ้อ
ไห่เฉา
หอยชอ
อร่อย แต่ปูเขาใหญ่มากเลยอ่ะ
มันคือที่สุดแล้วเมนูนี้ก็คือเมนูโปรด บอกเลยคือซื้อกลับบ้านแบบฉ่ำมาลองทอดมันนะคะ
มันมาเอง แต่ทอดมันอร่อยนะหนูว่า
อร่อย
กัดปุ๊บห่ำในปากเลย
ในออเดิร์ฟเนี่ยเมนูที่แทบชอบที่สุดนะคะก็คือห่อหมก
ห่อหมกปลาอินทรี
อันนี้คือเมนูข้าวหยำปูนะคะซึ่งจริงๆมันจะมีไข่2อันแต่ว่ากินไปแล้ว 1อันหิว
ใช่ หิว
เขาบอกว่าให้เราอ่ะ mix กับอันนี้ก็คือเทลงไปเลยเหรอ
ใช่ ยาและที่สำคัญเขาบอกว่า
นี่
เพิ่มความอร่อยก็คือ
ต้องเหยาะน้ำปลาของแหลมเจริญเขาบอกเมื่อกี้นะคะแต่เราจะลองแบบไม่เหยาะก่อนแล้วก็กินแบบเหยาะ
น้ำปลา ใช่
ดูว่ามันจะแบบจะเป็นยังไงอุ้ยเธอดูไข่ปูคือใหญ่มากนะข้าวยำปูพอมันคลุกปุ๊บอะดูดิมันมีความแบบ
จุย รสไหม ฉ่ำ
ฉ่ำอะลองแบบ
ไม่ใส่น้ำปลา
ไม่ใส่น้ำปลาก่อนอะเขาผสมกระเทียมหอมแดงนะคะ
แล้วก็พริกขี้หนู
ใช่มา
อ่า อืม เปรี้ยวหวานเผ็ดเค็มอร่อย
อร่อยมาก
ลองน้ำปลาดูไหมว่าจะอร่อยไหม อ๋อเผ็ด
เออเผ็ดจริงแต่มันอร่อยมันแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดมันถึงอ่ะ
มันก็จะเพิ่มความนัว
มันเพิ่มความนัวความเค็ม
ใช่
หมึกบดเมื่อกี้เห็นอยู่หน้าตู้ก็เลยต้องสั่ง
ใช่
เวลากินเหล้าก็คือนางจะต้องกินนะคะ
นี่เขาจะปั่น
จะโบกรถอยู่อะจะโบกชอบเดินรถขับผ่านปุ๊บก็เดินวิ่งหาแล้วอะ
ใช่ถ้าเกิดรถแบบเห็นขับผ่านคืออีดิววิ่งก่อนมาเรามาลองยำปลาทราย
ยำปลาข้าวสาร ปลาข้าวสารนะเห็นไหม
<laughs> เราจะลองยำปลาข้าวสารกันนะคะ
เขามาเวแปะอีกละ อุ้ย หล่อ
มีฝรั่งเดินผ่าน
Hello my husband อุ้ยแต่อร่อยนะ
ให้ดูนะคะในนี้ก็จะมีแบบทั้งเมล็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะปลามันจะเป็นปลาตัวเล็กๆอย่างเงี้ยซึ่งมันอร่อย
หอมใหญ่ เป่าปัวปังอารังเวอร์วีว่า
เมนูต่อไปค่ะคือปูจ๋านะคะ โรยน้ำจิ้มนิดหน่อย กูว่าคนชอบของทอดแบบมันฉ่ำๆต้องชอบเมนูนี้ดูนะ
ช่ำๆ ไม่ใส่น้ำจิ้มก็อร่อยนะ
อร่อยเลย
อร่อยนะไม่ต้องปรุงไม่ต้องใส่ก็ได้อ่ะ
มาถึงเมนูเด็ดของเรานะคะ
ปลากระพงทอดน้ำปลา
ปลากระพงทอดน้ำปลานะคะซึ่งปลากระพงทอดน้ำปลาที่เนี่ยเขาจะให้ยำมะม่วงด้วยนะคะและเป็นสาขาเดียวนะคะที่ให้ยำมะม่วงปกติก็คือ
ใช่ ขอบคุณค่ะไม่มีสั่งแยกนะไม่มีให้ค่ะ
ไม่มีนะคะไม่มีสั่งแยกไม่มีให้นะคะแต่ที่สาขาเนี้ยมีให้เท่านั้นสาขาแรกดูความกรอบนะคะ
สาขาแรก ยำมะม่วงนะคะ
ใส่ยำมะม่วงเอาแบบฉ่ำกว่านี้ได้ปะอันนี้คือเหมือนแบบ
ได้
นิดหน่อยอ่ะมันต้องฉ่ำๆอ่ะ
นี่
เลิศ
อืม เปรี้ยวเค็มหวานอร่อย
ที่สุดในรุ่นดูหนังปลาคือกรอบมาก
อุ้ยเสียงถึงนี่เลยเสียงกรอบอ่ะ
ถึงเมนูที่ดิวชอบมากที่สุด
หอย
ก็คือหอยตัวใหญ่มาก
ใหญ่ไม่ไหวนะพี่คะเพื่อน
เธอดูดิใหญ่เกือบเท่ามือฉันนะ โอ้โห โอ้โหใหญ่มาก มาเลือกปลาหมึกนะคะเป็นปลาหมึกไข่ไม่ได้ไข่แบบยัดนะจ๊ะจิ้มเลยค่ะฉ่ำๆ
ไข่แบบนิ่ม จุยไหมแม่ จุยบอ
มา
ไข่นั่นใช่ไหม
จริงๆมันมีสามไม้นะคะแต่แอบกินไปแล้วอันนี้จะเป็น
มา มาล่า
ย่างหม่าล่าอันนี้จะเป็นย่างเนยนะคะถ้าไปกินย่างเนยคุณนิวกินย่างหม่าล่าปะ
ล่า
มีหอยเชลล์มีปลาแล้วก็มีกุ้ง
แซลมอนปลาแซลมอน
หอม
แต่หม่าล่ามันแบบไม่ได้เผ็ดขนาดที่คนกินไม่ได้คือแบบกำลังดีอ่ะ
ถึงเมนูที่เราจะต้องใช้มือน้องจุ้งนะคะเดี๋ยวเรามากินน้องจุ้งตัวใหญ่มากตัวใหญ่เท่าหน้าเลยอ่ะคำพูดนี้ไม่ได้พูดนานมากเลยนะ มันจุ้ง
อืม
เลิศไหม
อืม
มันกุ้งควักออกมาดูดิ ฉ่ำวาวมากปะ
เหมือนเป็นแอ่งอ่ะ แล้วคือเขาย่างแบบดีนะไม่แบบไม่เหนียวไม่แห้งเกินไปอ่ะ
ที่สำคัญก็คือเวลาแกะกุ้งมาตรงนี้เราต้องกินตรงนี้ก่อนนะคะแล้วค่อยแกะตัว่ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบตรงจะงอยมันจะหายไปนะมันจะแบบไม่ได้
ใช
จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
ฮะ ปัวแม่แม่ สี
ซึ่งน้ำจิ้มเขาจะมีสองแบบนะคะแบบนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะมา
ห้า
อันนี้จะมีถั่วด้วย อร่อยทั้งคู่
โคลอฟิลใช่ไหมแม่ นะโคลอฟิล
อันนี้จะหวานหวานเค็มๆมาคือน้ำจิ้มหอยแครงนะคะอันนี้ก็คือน้ำจิ้มหอยแครงนะทุกคนมันจะมีถั่วมีอะไรด้วยมันจะหวานหวานเค็มๆ
มันอร่อยอ่ะ พี่คะ ขออันนี้ถ้วยหนึ่งได้ไหมคะ หอยแครง หนูขอแล้วกันหนูขอให้ใหม่ละ เพราะอร่อยเกิน
โอเคทุกคนเดี๋ยวขอตั้งกล้องนะเดี๋ยวจะให้ตากล้องกินข้าวด้วยนะจ๊ะ
ตอนนี้ก็คือหอยจ้อไปไกลแล้วนะอันนี้ number one แล้วนะ
หอยจ้อกลับมาด้วยค่ะ นี่เมนูโปรดเขานะคะก็คือปลาหมึกที่เป็นแบบหมุนๆน่ะ
หมุนหมุน
ซึ่งบอกเลยว่าเดี๋ยวอะอาทิตย์หน้าถ้าจะมีไปยุโรปประมาณเดือนกว่าใครที่ชอบดูคลิป
ครึ่ง
adventure ชอบดูคลิปแบบเที่ยวต่างประเทศเตรียมรอได้เลยนะคะในทริปเนี้ยแทบ
แอบไปแล้วนะ
take flight อะทั้งหมด7 flight นะทุกคน
ย้ายเมืองด้วยเหรอ
ย้าย
ย้ายสนั่นเลย
โอ้โหย้ายฉ่ำเดี๋ยวพาไปเกาะปาร์ตี้แบบจัดเต็มเมนูที่แนะนำให้สั่งเลยนะคะมาเนี่ยต้องสั่งอันแรกก็คือนี่เลย
อืม ปลาทอดน้ำปลา
ปลาทอดน้ำปลาคืออร่อยกรอบฉ่ำแล้วก็เมนูที่2ก็คือหอยจ้อปูอันนี้ก็คือเลิศอันที่3ก็คือข้าวยำปูไม่เคยสั่งไม่เคยลองแล้วไม่คิดว่าแบบมันจะอร่อยได้ขนาดนี้อันนี้คือฉ่ำอ่ะคุณดิวชอบเมนูอะไรบ้าง
ไห่ซอ ข้าวยำ อืม ห่อหมกปลาอินทรี
ห่อหมกด้วยอันนึง
แล้วก็ปลานี่อันนี้ปลาทอด
ถ้าใครมาก็อาจจะไม่ต้องใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดหมดถ้วยเหมือนเรา
อืม
ให้ใส่ทีละนิด
แต่คนสายยำอ่ะเขากินกันเยอะไงคนสายยำอ่ะ
ใส่ยำแต่เราใส่ยำไงเราก็เลยแบบ
จัวตัวเลย
จั๊วคุณดิวอัปเดตชีวิตสิทำอะไรอยู่บ้าง
ช่วยที่บ้านค่ะกลับเข้าวงการเหมือนเดิมแล้วเธอจะปั้นน้องแล้วค่ะฝากติดตามช่อง Tabbii.K ด้วยนะคะแล้ว
ส่วนสินค้ามารีนะคะที่ใช้ประจำถ้าเป็นเรื่องผิวก็คือกินนมผึ้งนะคะดีมาก
แล้วก็ดีท็อกไฟเบอร์
แล้วก็ไฟเบอร์สีเขียวสำหรับร้านแหลมเจริญซีฟู้ดนะคะสาขาเอกมัยเนี่ยลงรถไฟฟ้าเอกมัยแล้วเดินเข้ามานิดเดียวก็คือถึงแล้วนะทุกคนจอดรถสะดวกด้วยสถานที่กว้างขวางนะคะแล้วก็มีบาร์โซนขายของนั่งได้สบายอ่ะที่สำคัญแอร์เย็นฉ่ำโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะพามากินซีฟู้ดแบบจัดเต็มมากๆเลยที่ร้านแหลมเจริญซีฟู้ดใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
subscribe ด้วยนะคะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ทับไปแล้วนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าที่
ยูโร
ยุโรปจ้า